มิกกี้อยากจะฝากบอกถึงสังคมนะคะว่าการที่เรา มีความรักเพศเดียวกันเนี่ยมันไม่ผิดค่ะมันผิดที่สังคมนั่นแหละค่ะไม่ยอมรับ ความต่างนี้เองค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าถ้าพี่กรณ์ได้ใช้ยามุ่งเป้าเขาก็คงจะไม่อยู่ในสภาพเหมือนด้านหลังของมิกกี้นี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมิกกี้นะคะ ชื่อจริงดลวัฒน์ชัยชมพูค่ะ อายุ ยี่สิบเก้า ปี อาชีพรับราชการครูค่ะ ก็เรื่องราวความรักของมิกกี้เนี่ย จริงๆมิกกี้กับพี่กรณ์เนี่ยเจอกันใน Facebook นะคะ แล้วก็พี่กรณ์เนี่ยเป็นฝ่ายแอดมาหามิกกี้ก่อน นะคะ แล้วทีนี้เนี่ย พี่กรณ์เนี่ยก็พยายามพยายามขอเบอร์มิกกี้ให้ได้เลย อยากได้เบอร์โทรศัพท์นี้นะคะ แต่ด้วยความที่เรากลัวว่า เขาจะรู้ว่าเราเป็นสาวประเภทสองอะไรเงี้ย เนื่องจากเสียงของเรามันใหญ่ใช่ไหมคะ ก็เลยไม่ให้เบอร์ไป เขาก็ตื้อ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 อย่างเงี้ยค่ะ จนกว่าจนจนจนเรายอมให้ แต่ว่าเราก็ไม่ยอมให้เพราะเรา เราเรามีประสบการณ์ที่แบบว่าไม่ค่อยดีสำหรับ สำหรับความรักอย่างเงี้ยนะคะ จนเขาพูดมาประโยคนึงว่าเออไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าไม่ไม่มีลูกเราก็ไปหาน้องหมามาเลี้ยงด้วยกันก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้มิกกี้ประทับใจ หลังจากนั้นเขาก็บอกว่า เขาเนี่ยจะเป็นจะเสมอต้นเสมอปลายอย่างอย่างอย่างดีที่สุดอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อ่ะลองดูลองเชื่อใจเขาดูเนี่ยนะคะ ก็ปรากฏว่าเขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เขาก็เสมอต้นเสมอปลายจริงๆ ก็เลยคิดกันว่าเอ๊ะ งั้นเราไปหาบ้านเช่าดีไหมอย่างเงี้ยนะคะ แต่คิดไปคิดมาเอ๊ะคุณแม่ก็มีที่อยู่นี่ งั้นเราก็สร้างบ้าน เดือนเมษายนก็เลยตัดสินใจกู้เงินสหกรณ์ครูเชียงรายมาหนึ่งล้านห้าแสนบาท ก็มากู้เงินแล้วก็มาสร้างบ้านของตัวเองอยู่กับพี่กรณ์เลยพอบ้านเสร็จก็มีพิธีทำบุญบ้านใหม่วันที่ยี่สิบสามสิงหาคม ปีเดียวกันนะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยพี่กรณ์ก็เริ่มมีอาการเจ็บป่วยเจ็บออดๆแอดแอดมาแล้วแต่ว่าเราเนี่ยนึกว่า เราเนี่ยนึกว่าพี่กรณ์ป่วยเป็นแค่โรคกระเพาะเพราะพี่กรณ์บอกว่ามีอาการจุกแน่นระหว่างกลางอกอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีอาการ ทานข้าวได้น้อยอย่างเงี้ยค่ะอืดท้องเนี่ยเราก็นึกว่าเป็นแค่โรคกระเพาะอย่างเงี้ยนะคะก็เลยซื้อยามาทานแต่มันก็ไม่หายนะคะ ก็เลยซื้อยามาทานพอทานเสร็จแล้วก็กลับเป็นไข้ทีนี้เราก็สงสัยกันว่าเอ๊ะเป็นยังไงกันแน่ก็เลยตัดสินใจไปไปหาหมอที่คลินิกนะคะคุณหมอที่คลินิกเนี่ยวินิจฉัยว่าเป็นโรคไข้รากสาดใหญ่ นะคะก็ได้ยาชุดหนึ่งมาทานพอพี่กรณ์ทานชุดนี้ไปเนี่ยก็เหมือนกับอาการมันทุเลาลงแต่ปรากฏว่าพอผ่านไปอีกสองวันเนี่ยพี่กรณ์ก็กลับมีอาการไข้ขึ้นแล้วก็ท้องร่วงทีนี้น้ำหนักเริ่มลดลงละเราก็ตะขิดตะขวางใจว่าเอ๊ะไม่น่าจะใช่ไข้รากสาดใหญ่ก็เลยเดินทางกลับไปที่คลินิกอีกรอบหนึ่งเพื่อไปถามคุณหมอว่าสรุปแล้วเป็นอะไรกันแน่เงี้ยคุณหมอก็บอกว่างั้นเดี๋ยวลองตรวจเลือดหาเชื้อ เอช ไอ วี ดูไหมเผื่อว่าจะเป็นอย่างเงี้ยนะคะปรากฏว่าก็ไม่เป็น นะคะทีนี้ก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะถ้าไม่เป็นเชื้อ เอช ไอ วี แล้วจะเป็นอะไรทีนี้ปรากฏว่าก็เลยตัดสินใจเดินทางไปที่ โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เพื่อไปตรวจดูเนี่ยนะคะแต่ว่า สิทธิ์ของพี่กรณ์เนี่ยยังไม่ได้ย้ายมาสิทธิ์ของพี่กรณ์เนี่ยยังอยู่ที่ลำปางก็เลยต้องขับรถกลับไปที่ลำปางเพื่อที่จะไปทำ ซี ที สแกนเนี่ยนะคะเพราะว่า คุณหมอ คุณหมอตรวจพบก้อนพบก้อนเนื้อบริเวณชายโครงด้านขวา ก็เลยไปตรวจ ซี ที สแกนค่ะ วันที่ สิบห้า ตุลาคม ค่ะ แล้วคุณหมอก็นัดอ่านผล ซี ที สแกน วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ คุณหมอ วันที่ สิบเจ็ด เราก็เดินทางกลับไปใหม่ที่จังหวัดลำปางค่ะ คุณหมอบอกว่าพี่กรณ์เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย อยู่ได้ หกถึงสิบเอ็ด เดือนค่ะ แต่ว่ามันก็พอจะมีทางรักษา เพราะว่าคุณหมอตอนนั้นที่จังหวัดลำปางยังไม่ได้พูดอะไรมาก คุณหมอก็บอกว่าทางรักษาอาจจะมีการเรื่องของการปรึกษาการรับเคโมบำบัด การทานยามุ่งเป้า หรือว่าการผ่าตัดอย่างเงี้ยนะคะ มีอยู่สามทางด้วยกันค่ะ พอแฟน ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่บริเวณตับแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยทุกอย่างมันดาวลงหมดเลยค่ะ ไม่รู้ว่า จะเริ่ม จากตรงไหนมาก่อนตรงไหนมาทีหลังเนี้ย จับต้นชนปลายไม่ถูกเลยค่ะ เราเป็นแบบนี้ได้สักประมาณสองชั่วโมง แฟนก็ มาจับมือเรา แล้วก็เรียกสติเราให้ ให้รู้สึกตัวนะคะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องตั้งสติก่อน ตอนนี้เราต้องหาทางรักษาว่าเรามีวิธีรักษายังไง ร่วมกันวางแผนกับคุณหมอว่าเราจะรักษายังไงเนี่ยนะคะ ก็พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยมิกกี้ก็เลยพาแฟนไปที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ที่กรุงเทพนะคะ คุณหมอเขาก็บอกว่าเออ ตอนนี้การรักษาเนี่ยมันเป็นไปได้อยู่แค่หนึ่งทาง นั่นคือการรับยามุ่งเป้านะคะ ซึ่งยาตัวนี้เนี่ย ถ้าคนไข้ได้ทานแล้วเนี่ย ยาตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็คือสรรพคุณของมันก็คือจะไป เขาเรียกว่าอะไรไป ไปยับยั้งเซลล์มะเร็งไม่ให้มันเติบโตมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันจำกัดอยู่แค่ตัวในบริเวณตับอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยก็จะอาจจะทำให้มะเร็งฝ่อได้อย่างเงี้ย แต่ว่าไม่หายนะคะ มะเร็งเนี่ยไม่หายแน่นอน แต่ว่าอย่างน้อยก็ทำให้เรา ทำให้เชื้อมะเร็งมันเนี่ยสงบลงอย่างเงี้ยค่ะ มิกกี้กับพี่กรณ์นี่ตาลุกวาวเลยค่ะตอนนั้นพอหลังจากที่ได้ฟังคุณหมอพูดแบบนี้นะคะหลังจากนั้นมิกกี้ก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วยาตัวนี้เราสามารถรับได้เลยไหมหรือว่าเราต้องเจาะเลือดก่อนคุณหมอบอกว่าสามารถรับได้เลยค่ะเพราะว่าดูค่าเลือดค่าไตแล้วก็ยังทำงานเป็นปกติอยู่สามารถรับได้เลยตอนนั้นนี่มีความหวังมากเลยค่ะว่าพี่กรณ์จะต้องจะต้องกลับมาเป็นปกติได้อย่างแน่นอนแต่ว่าคุณหมอเขาก็บอกว่า ยาตัวนี้มันเป็นยานอกนอกบัญชียานะคะคนไข้เนี่ยต้องจ่ายเองอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งทำให้มิกกี้เนี่ยลองถามดูว่าแล้วอย่างสิทธิ์บัตรทองเนี่ยใช้ได้ไหมเขาบอกว่าใช้ไม่ได้ค่ะสิทธิ์บัตรทองเนี่ยใช้ไม่ได้กับกรณีนี้อย่างเงี้ยนะคะแล้ว ประกันสังคมล่ะใช้ได้ไหมคุณหมอท่านเองก็บอกว่าใช้ไม่ได้ค่ะใช้ไม่ได้กับยานี้ค่ะ มิกกี้ก็เลยคอตกค่ะแต่คุณหมอบอกนะคะว่าถ้าเป็นสิทธิ์เบิกตรงข้าราชการเนี่ยแฟนเนี่ยสามารถใช้ยาตัวนี้ได้เลยหรือว่าเราจะชำระเองก็ได้ก็คือมันยาตัวเนี้ยเม็ดละ สองพัน บาทสำหรับเคสของพี่กรณ์เนี่ยต้องกินหนึ่งวันละสองเม็ด นะคะตกวันละ สี่พัน บาท ก็ตกเดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทซึ่งมันก็เป็นตัวเลขที่สูงพอสมควรค่ะ หลังจากนั้นมิกกี้ก็ลองโทรไปถามสปสช.นะคะเขาก็บอกว่าเอ่อไม่แน่ใจเรื่องของการรับรองสิทธิ์อย่างเงี้ยค่ะต้องโทรไปถามเขตว่าถ้าเขตทำเรื่องได้เนี่ยทางสปสช.เองเนี่ยก็สามารถเซ็นอนุมัติหมายถึงว่า พี่กรณ์ก็สามารถได้รับสิทธิ์ได้เนี่ยนะคะตอนนั้นมิกกี้ก็ไม่แน่ใจเรื่องของสิทธิ์เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นแค่ร่างพรบคู่ชีวิตอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยโทรไปถามเขตเขตบอกว่าลองไปถามที่อำเภอดูถ้าอำเภอจดทะเบียนได้อะก็นำหลักฐานอะมาว่าที่เขตเลยเขตจะทำเรื่องดำเนินการให้อย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยสองคนก็เลยดำเนินการโดยการขับรถไปที่อำเภอเลยนะคะว่าไปถามดูว่าสามารถจดทะเบียนสมรสได้ไหมทางเขตก็อ้ำอึ้งค่ะทางทางอำเภอ ทางอำเภอก็อ้ำอึ้งค่ะไม่ไม่รู้ว่าจะให้คำตอบยังไงดีก็เลยโยนกันไปโยนกันมาจนสุดท้ายเนี่ยเขาให้มิกกี้ไปถามที่ประชาสัมพันธ์ก็เลย มิกกี้กับพี่กรณ์ก็เลยเดินออกมาเนี่ยค่ะพี่กรณ์ก็เลยพูดว่า เสียดายเนาะเรายังอยู่ด้วยกันไม่คุ้มเลยเนี่ยมันทำให้มิกกี้ใจสลายแล้วก็ ข้างในมันยับเยินไปแบบว่า เหมือนเหมือนหัวใจเรามีแผลอยู่แล้วแล้วก็พี่กรณ์ยิ่งมาพูดคำนี้เหมือนกับเขาท้อแล้วก็ เขาไม่อยากจะสู้ต่อแล้วเขาบอกว่าเออไม่ต้องไปวิ่งเต้นอะไรแล้วนะ พี่ก็อยู่ของพี่แบบนี้แหละจนกว่าพี่จะ จนกว่าพี่จะหายดีแต่เขาก็ไม่เคยพูดคำว่าตายนะคะ ถ้าสมมุติว่าถ้าพี่กรณ์ได้ใช้ยามุ่งเป้าเขาก็คงจะไม่อยู่ในสภาพเหมือนด้านหลังของมิกกี้นี่แหละค่ะ เพราะว่ายาตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เชื้อมะเร็งเนี่ยสงบลงแล้วมันก็จะทำให้พี่กรณ์เนี่ยอยู่กับเชื้อมะเร็งเนี่ยได้อย่างคนปกติแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสามารถไปทำงานเราสองคนก็ยังจะพอมีเวลาให้กันและกันอีกเหมือนเดิมค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะอยากจะฝากบอกสังคมว่าการที่เรามีความรักแบบนี้เนี่ยมันไม่ผิดอะไรเลยค่ะ และเมื่อกี้ก็เข้าใจว่าคนทุกคนเนี่ยเข้าใจในเรื่องของความต่างแต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ย สังคมเอง ก็ยังไม่ยอมรับความแตกต่างนี้สักเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าถ้ายอมรับมันก็คงจะเป็นกระแสไปนานแล้วค่ะเรื่องของสิทธิการรักษาเรื่องของการสิทธิการสมรสแบบเท่าเทียมนะคะ